ได้ทำอะไรกับมันบ้างหรือเปล่าครับนะ ได้รองพื้นได้อะไรไหมครับ
ไม่ครับก็คือ นี่ไม่ได้รองพื้น
ไม่ได้รองพื้นแล้วก็ใช้ทรานส์ฟอร์มอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ใช้ทางความอย่างเดียวก็
แล้วตอนปลูกได้แช่ท่อนพันธุ์ไหมครับ
ท่อนพันธุ์นี้ไม่ได้แช่ครับ
ไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์แล้วฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้พ่นไปประมาณ3 ครั้ง
ตอนนี้มันกี่เดือนแล้วครับปลูกเดือนไหนครับเนี่ย
ปลูกเดือนพฤษภาต้นเดือนพฤษภา
ต้นเดือนพฤษภาวันนี้ก็วันที่24 กรกฎาคมเนาะ ก็เท่ากับว่า2 เดือนกว่าๆเนาะก็
ครับ
ดูแล้วคุณสวัยเป็นไงบ้างครับประทับใจไหม
ครับก็ประทับใจนะครับ
ครับผมแล้วพอจะบอกกับชาวบ้านได้ไหมครับว่าของเราดีจริง
ครับก็จากที่ลองใช้ดูแล้ว ก็ น่าจะประทับใจนะเพราะว่าดูแล้วจะไม่ได้ใส่เคมี ก็
ครับผม
ใช้ทรานส์ฟอร์มอย่างเดียวก็ได้ขนาดนี้ผมว่าก็ประทับใจครับ
ครับผม ครับ ครับผมปกติมัน2
เพราะมันก็
เดือนกว่าๆนี่ไม่ได้เห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็2 เดือนนี้ก็ยังไม่แน่ใจ ขนาดนี้
อันนี้ ก็เท่ากับว่าหัวมันเนี่ยเท่ากับลำต้นมันแล้วเนาะ
ครับ
ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
คุณสวัยใช้ทรานส์ฟอร์มฉีดไป3 ครั้งเนาะ
ครับ
ครับผม ตามที่ผมดูเนี่ยที่ผมไปดูงานหลายๆที่มาคนที่เขาใช้ทรานส์ฟอร์มแล้วเขาบอกประทับใจทุกคนนะครับคุณสวัย
ครับ
เนาะเพราะผมก็ลงพื้นที่มา ปี2 ปีแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ผมเห็นคุณสวัยพอใจผมก็ดีใจแล้วครับ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ